คุณหลอกได้ก็เฉพาะ FC นะครับหลอกได้ก็เฉพาะ FC ของพวกคุณนั่นแหละ นะครับของพวกพ่อมหาจำเลยนั่นแหละนะครับFC นั้นมันหลอกง่ายเนี่ย นะครับดูเรื่องเขาเล่าเรื่องไอ้ซอย FC ก็ เชื่อกันเป็นตุเป็นตะนะครับหลงกันจนทุกวันนี้นะครับ ขนาดรู้ทั้งรู้ว่าเรื่องไอ้ซอไม่มีจริงนะครับเห็นไหมเขาก็ไม่ยอมหนีไปไหนนะครับเห็นไหมล่ะก็ไม่ยอมหนีไปไหน นี่แหละครับเขาเรียกว่า <coughs> หลงจนหัวปักหัวปั๊ม นะครับหลงจริงๆนะครับเขาหลง จนโงหัวไม่ขึ้น นะครับ หลงจนโงหัวไม่ขึ้นเรื่องไอ้ซอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับคนที่เล่าเรื่องนะครับนายแม่นายหญิงอะไรนะนายแม่นะครับแล้วตอนนี้คนที่เล่าเรื่องนายแม่นะครับ ก็ ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ในบ้านของจำเลยนั่นแหละเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะคนที่เล่าเรื่องนายแม่ นะครับแล้วนายแม่เป็นใครล่ะครับเห็นไหมมันก็จะโยนให้พ่อแม่น้องเขานั่นแหละเห็น FC เขาก็เชื่อนะครับท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีเป็นเรื่องจริงนะครับเห็นไหมมันก็ไม่เป็นเรื่องจริงทำไมทองลุงสีแปลกๆนะครับว่า ทองคำขาวจ้าแม่คุณทูลหัวเอ้ยไม่รู้จักทองคำขาวเลยเดี๋ยวโดนก้านมะยมเลยนะครับ นะครับเจริญวิทย์นะครับสงสัยนั่นลงนะครับชีวิตจำเลยไม่เคยมีใครสนใจ เลยนะครับเรียกร้องนะครับ ในชีวิตแบบผิดๆนะครับใช่ครับ ขนาดญาติพี่น้องเขาลองคิดดูนะครับญาติพี่น้องเขายังไม่มีใครใส่ใจเลยนะครับจะเอาอะไรล่ะครับเห็นไหมญาติพี่ญาติน้องเขา นะครับยังไม่มีใครใส่ใจเลยเพราะนะครับ เพราะ นะครับมันเป็นการกระทำของเขามาตั้งแต่วัยรุ่นวัยหนุ่มจนถึงเดี๋ยวนี้นะครับเห็นไหม จนถึงเดี๋ยวนี้ เขาก็นะครับ ไม่มีเขาเรียกว่า ถ้าเป็นรายได้ของเขาเองนะเป็นรายได้ของเขาเองนะครับมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะครับทุกเรื่องทุกราวที่ผ่านมานั่นนะครับ เห็นไหมทุกเรื่องทุกราวที่ผ่านมานะครับมันเป็นเรื่องนะครับมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรอ่ะ นะครับลืมไปเลยนะครับนะลืมปิดประตูหลังบ้านนะครับว่า นะครับเขาเรียกว่า เป็นเรื่องเป็นราวที่ผ่านมานะ เขาเรียกว่า มันเป็นลูกฟุกหรือเปล่านะครับมันเป็นลูกฟุกหรือเปล่านะครับลูกฟุกคือหนึ่งตอนแรกๆเขาร้องไห้ได้ผลนะครับ เป็นการร้องไห้ได้ผลนะครับเขาก็เลยร้องไห้ตลอดมานะครับ พอ FC รู้แล้วร้องไห้ไม่ได้ผลแล้วนะครับ เขาก็ทำอย่างอื่น นะครับก็ทำอย่างอื่นมาเรื่อยนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือเขาดึง FC ให้อยู่ นะครับร้องไห้ไม่ได้ผลหลังจากนั้นก็นะครับตั้งกลุ่มมาเล่าเรื่องไอ้ซอนะครับ เล่าเรื่องไอ้ซอก็โยนความผิดให้ฝั่งทั้งโน้น นะครับแต่มันไปผิดพลาดตรงที่ว่านะครับลุงลุงหนูหายใจไม่ออกเนี่ยมันไปผิดตรงนี้นะครับไม่ผิดตรงว่าลุงลุงหนูหายใจไม่ออกหมายความว่านะครับจำเลยเนี่ยอยู่ในสถานที่นั้นด้วยเห็นไหมล่ะ <coughs> นี่แหละครับ หมายว่าสถานที่นั้นไม่มีพ่อไม่มีแม่นะครับมีแต่จำเลยอยู่ นะครับแต่ว่าลุงลุงหนูหายใจไม่ออกนี่นะครับเด็กโดยส่วนมากแล้วมันจะต้องนะครับร้องหาพ่อหาแม่นะครับอันนี้บอกว่าเรียกว่าลุงลุงหนูหายใจไม่ออกเห็นไหมล่ะ นั่นแหละจำเลยกับ FC ของจำเลยก็เชื่อ จนมาถึงทุกวันนี้ นะครับขนาดรู้ทั้งรู้แล้วว่านะครับเรื่องไอซอน่ะนะครับมันไม่มีเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะครับก็พยายามนะครับจะปั้นนะครับให้นะครับทนายชุดใหม่เนี่ยนะครับเขาเชื่อในเรื่องนี้นะครับปั้นให้ทนายนะครับชุดใหม่เนี่ยเข้ามาฟังให้เขาเชื่อเรื่องนะครับเรื่องบ้านสามหลังนี้ก็ต้องเป็นผู้กระทำนะครับแต่ทนายเขาไม่เชื่อเห็นไหมล่ะ ทนายชุดใหม่เนี่ยนะครับทนายชุดใหม่เนี่ยเขาก็วางไปที่นะครับเด็กหายนะครับ นะครับเขาก็แก้ต่างให้เท่าที่เขาแก้ได้ นะครับไหนๆนะถ้าไปถึงตรงจุดนั้นนะครับมันก็เรื่องของมึงนะครับกูไม่ได้ติดคุกด้วยกับมึงเนี่ย นะครับหน้าด้านหน้าทนก็เห็นจำเลยสองคนนี่แหละลุงนะครับจริงๆนะครับ นะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเป็นเรื่องราวของความโกหกทั้งนั้นนะครับที่นะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยนะครับ ได้นะครับหลอกลวง FC เข้าจนถึงทุกวันนี้ นะครับ